ทุกปัญหาจะจบลงถ้าเรามีตังค์ <laughs> ถ้าเรามีตังค์ปัญหาทุกอย่างสิจบลงได้ง่ายๆค่ะ โดยบ่ต้องมีข้อแม้ โดยไม่ต้องตั้งคำถามว่าเป็นหยัง มีหยัง เพราะว่าเรามีเงิน เราสามารถไปเที่ยว ซื้อหยังก็ได้ กินหยังก็ได้ กินหรูอยู่แพง จะไปเที่ยว จะใช้ไปโรงพยาบาล ยารักษาโรค เลือกโรงพยาบาลดีๆ เวลาเจ็บป่วยเราสามารถเลือกได้ เพราะว่าเรามีตังค์เนาะ โอ้ย อยากมีโมเมนต์แบบนั้น ที่พูดมาไม่ใช่เราเลยเนี่ย เราอยากมีแบบนั้นเนาะ อยากถืกเด้ รางวัลแน่นอน รางวัลที่ 1 หรือรางวัลที่ 2 ก็ยังดีค่ะ โอ้ย ถืกแน่เนาะ ถ้าถืกนี่ สิเลี้ยงหมดหมู่บ้านเลยบัดทีนี้ <laughs> สิจ้างหมอ อัน บ่แม่นหมอลำ รถแห่เนาะ ถ้ารถแห่มันก็ได้อะนะ หมอลำมันจ้างข้ามปีเลย ถ้าถืกให้ถืกก่อนนะ ถ้าถืกนี่บ่ยากค่ะ คนมักม่วนอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดอิหยังก็ได้ แค่ว่าใช้ชีวิตให้มันม่วนนะคะทุกคน ถ้าชีวิตเฮาม่วนนะ เฮาก็สิมีความสุข ไคกว่าไปแบบเว้า คิดเรื่องของคนอื่นเนาะ มันบ่มีความสุขเด้ เฮาพยายามโฟกัสในชีวิตของเรา อยู่ในจุดของเฮา ใช้ชีวิตให้มีความสุข เฮ็ดงาน เช้าตื่นเช้ามาทำงาน อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน เลิกงานเฮากลับมาบ้าน ดูทีวี ดูหนัง ทำคลิป เบิ่งโทรศัพท์ แล้วก็ถึงเวลาก็นอนค่ะ แค่นี้เองเนาะ ชีวิตเฮา บ่มีหยังหลากหลาย บ่มีหยังอันนี้ ถ้าเฮาโฟกัสให้ถูกจุดค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน วันนี้ทุกคนปังๆ เด้อ ก็ขอให้ปังๆ กันทุกคนค่ะ เพราะว่าประมวลผลกันแล้วเนาะ ไผทันได้ก็ขอให้ได้เด้อ บัดทีนี้ ให้บ่ได้เดือนนี้ก็ขอให้ได้เดือนถัดไปก็ได้ค่ะ สู้เอาเด้อค่ะทุกคน ถ้าบ่สู้เฮาก็สิเอาหยังกินล่ะเนาะ โอ้ย เฮาต้องสู้แหละ ชีวิตเกิดมาเฮาต้องสู้เว้ย เพราะว่าถ้าไผบ่เคยลำบากนี่สิบ่ฮู้จุดนี้ดอก เพราะว่าทางนี้เคยลำบาก เคยยาก เคยทุกข์ เพราะว่าตอนบ่มี เฮาก็อยู่กับตัวเรา อยู่กับในตัวเรา ตัวเราเป็นคนให้กำลังใจ ตัวเราเป็นคนหาทุกอย่าง เพื่อให้ปัญหามันคลี่คลายได้ เพราะฉะนั้นการที่สิขอกำลังใจจากผู้อื่นมันก็แค่ได้กำลังใจเนาะ แต่การที่เราจะสู้และเดินต่อไปก็คือตัวเราแค่นั้น ตัวเราเท่านั้นที่จะสู้และก็เดินผ่าน เหยียบข้าวหามอุปสรรคนั้นไปได้ สวยไหมคะทุกคน อุ้ย ทำไมมันสวยมากเลยน่ะ อุ้ย เอาบรรยากาศมาฝาก งามอีหลีค่ะ ถ้าบ่งามบ่เอามาฝากนี่ พู้น ไกลสุดลูกหูลูกตา เขียวขจีหมดเลยค่ะ เห็นพื้นที่สีเขียวแล้วมันฮีลใจมากเลยอะ อะไรมันจะดีขนาดนี้นะทุกคน <laughs> อะไรมันจะมีความสุขได้ขนาดนี้เนาะ โอ้ย ยามเฮาต้องการแบบความฮีลใจอะไรเงี้ย มาในพื้นที่สีเขียวมันจะทำให้รู้สึกแบบ มันจะหายใจแบบคล่อง มันสิมีความสุข มันสิคิดอิหยังได้หลากหลาย มันสิบ่เป็นคนคิดลบอะนะ มันสิเป็นคนที่คิดบวกและมีพลังบวกอยู่ในตัว ถ้าเราคิดบวก สิ่งดีๆจะเข้ามา ชีวิตเราก็จะดีขึ้นค่ะ ถ้าไผที่แบบคิดลบคิดหยัง หรือว่ามีอคติกับผู้อื่น สิ่งบ่ดีก็สิตามมา สิเห็นได้เด่นชัดคือหน้าตาค่ะ หน้าตาสิบ่สดใส หน้าตาสิโทรม หน้าตาสิหม่นหมอง เพราะว่าครุ่นคิดแต่เรื่องคนอื่น เหมือนคนคิดมากคิดเยอะไง ย้านผู้อื่นได้ลื่นจั่งซี้นะ แต่ที่จริงแล้วให้คิดแต่ชีวิตเจ้าของก็พอ ให้เอาตัวรอดแค่ชีวิตมีความสุข ทุกอย่างมันก็มีความสุขแล้วอะทุกคน บ่มีหยังได้มาง่ายๆ แต่เฮาก็สามารถคว้าได้อะ คว้าเงินในอากาศได้เนาะ อู้ย <laughs> อุ้ย ชอบมากเลยอะ บรรยากาศแบบนี้น่ะ ทุกคนดูตัว เป็นลูกหูลูกตาคือมางามแท้ เนี่ย บ่ได้เฮ็ดนาเป็นคือพ่อเด้ล่ะ มาเชยชม มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง อุ้ย น้ำก็เต็มเลยทุกคน น้ำบักหลายหนึ่ง เบิ่งติล่ะ ข้าวมันสิบ่งามได้จั่งใด เบิ่งน้ำเพิ่นติล่ะ ปลาก็สิหลายอยู่ดอกปลานั่น ไปแล้วลุง ไปหมดแล้ว เฮาก็สิมานี่ต่อ ชีวิตของฉันมันมีความสุข ชีวิตอยู่ในทุ่งนา อุ้ย หม่องนี้เป็นตานั่งอีหลีค่ะทุกคน เบิ่ง หญ้าแบบ เกี่ยวให้มันโล่ง มันก็ดูสะอาดตาเนาะทุกคน มันก็เหมือนบ้านเราเลยเนาะ <laughs> ทุ่งนามันก็คือบ้านเฮานั่นแหละเนาะ เฮาต้องเฮ็ดให้มันโล่ง ยามมานามาหยังมันสิอยากมาเนาะ เพราะว่ามันสะอาดสะอ้านเด้เนาะ <laughs> ไปทุ่งนาเพิ่นประกวด อุ้ย ไปแล้วนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย หมวก หมวก <laughs>